ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันยามบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย 3 นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บไข่ไก่ต๊อกเข้าไว้อีกครับ ชุดแรกก็เก็บเข้าไว้ได้ 180 กว่าแล้วครับ เพราะมันไข่อยู่สองหม่องครับ ตัวนี้เขาก็ นี่บรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย มีน้องๆ เขามาเล่นนำครับ นี่ครับ น้องๆ เขามาเล่นนำ เดี๋ยวสิไปเอาไข่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ครับ มันมีอยู่สองฮัง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันยังอยู่บ่ นี่ครับ เห็นอันแล่นนำก้นว่าแม่นอัน มันสิคิดว่าสิเอาอาหารให้มันครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไป บ่ฮู้ว่ากาเอาไปกินหมดแล้วบ่ ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าอันย้านกาเอาไปกิน นี่คือหม่องเก่านะครับ มื้อนี้อาจจะไข่บ่หลายนะครับ เพราะว่ามันแยกกันเป็นสองฮังครับ นั่นครับ เจ้าของเขามาแล้ว เขาอาจจะหวงนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเอาฮังที่สองก่อนครับ ฮังนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าย้านมันมาเห็นนะครับ เดี๋ยวดิ ก็เบิ่งบรรยากาศเล่นๆ ไปนะครับ ไก่ก็หิวนำ บรรยากาศสงกรานต์มื้อสุดท้ายครับ ก็บ่ได้ไปไสดอกครับ โรคภัยไข้เจ็บหลาย อยู่บ้านดีกว่าครับ บรรยากาศก็ ทำเลก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง ก็บ่ฮู้ว่าไอ้ฮังที่สองมันสิมีอันแม่มันอยู่บ่ครับ ตัวนี้หมูครับ ขายไปแล้วตัวหนึ่ง หมูซื้อมาแพงแฮง มันก็เลยแบบขายออกยากครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งฮังที่สองอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่มันมีบ่ อ้าว บ่มีครับ บ่มี โอเคครับ เดี๋ยวสิพาเก็บ มื้อนี้ไข่จักหน่วย เพราะว่ามันก็บ่ได้เป็นกองใหญ่คือเขานะครับ เพราะว่าผมเก็บออกประจำนะครับ เบิ่งดิ ได้จักหน่วย นี่ครับไข่เขา เดี๋ยวสิเอาใส่ เอ้า ไก่ไข่ก็มาวนนี่ เพราะว่าผมเอาหลอกล่อไว้สองอันนะครับ แต่ว่าผมสินับเฉพาะตัวมันไข่ตัวก่อน ตัวมันไข่มื้อนี้ครับ สอง สี่ หก แปด 10 12 แสดงว่าไข่ 15 นะครับ เพราะว่าตัวสองหน่วยตัวนี้ อันผมหลอกล่อไว้ถึงวานนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ไข่ 15 นะครับ เฉพาะฮังนี้นะครับ แต่ว่าผมจะเอาเข้าไปฟักนะครับ แต่ว่าอันบัดยามเอามาไว้ก็จะเอาไว้อยู่สองหน่วยประมาณนี้ครับ นี่น้องๆ เขามาเล่นนำครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บฮัง ตัวนี้เฉพาะไข่มื้อนี้ 15 นะครับ เฉพาะฮังหว่างหั้นนี่ครับ เดี๋ยวฮังนี้บ่ฮู้ว่าได้เท่าใด เพราะว่ามันไข่เก่า มันแต่วานสองหน่วยนะครับ ผมบ่ได้เอา ผมเอาไว้ อยู่นี่ก็หน่วยหนึ่งนะครับ ฮังเก่า ฮังอยู่นี่ผมเอาไว้หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวมันสิได้จักหน่วย สอง สี่ หก เจ็ดหน่วย ฮะ เดี๋ยว ไข่เจ็ดหน่วยครับ แปดกับตัวเก่า เอาเป็นว่าจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวน้องๆ เขาเอิ้นอีหยังผมบ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ